ร้านนี้ก็ถือว่าเป็นโอมากาเสะที่ทำซูชิออกมา โดยใช้วัตถุดิบคุณภาพพรีเมียมเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอูนิหรือว่าเนื้อวากิว คนที่ชื่นชอบในการรับประทานซูชิระดับพรีเมียม รับรองเลยค่ะว่าที่นี่ไม่ผิดหวังแน่ๆ และราคาก็น่ารักด้วยนะคะ ตั้งอยู่ไม่ไกลค่ะ ใกล้ๆกันกับสำนักงานของการกีฬาแห่งประเทศไทย แถวแถวมหาวิทยาลัยรามคำแหงค่ะ วัตถุดิบที่ใหม่สด ย่อมส่งผลกับรสชาติของอาหาร คนญี่ปุ่นจะให้ความสำคัญกับความสดและก็ความใหม่ของวัตถุดิบนะคะ เพราะว่าวัตถุดิบเหล่านี้จะส่งรสชาติของตัวเองออกมาให้เราได้ชื่นใจ แล้วก็มีความสุขทุกครั้งในการที่ได้รับประทานอาหารที่ปรุงมาจากธรรมชาติ โดยใช้เครื่องปรุงที่น้อยที่สุดเลยนะคะ เป็นร้านเล็กๆที่มีบรรยากาศเป็นกันเอง แล้วก็พนักงานน่ารักมากเลยค่ะ ดูแลเอาใจใส่ ชื่นชมค่ะร้านนี้